ท่วมแล้ว ท่วมแล้ว เหนืออีสานกลางตะวันออก สี่สิบห้า จังหวัดระวังน้ำท่วมขัง ชาวนางดหว่านข้าวน้ำจะท่วมข้าว พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเก้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน รวมถึงในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ และภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน พื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันอย่างต่อเนื่องบ้าง หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย อย่างเช่นที่บ้านของแอดมินนะครับ ที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ฝนตกหนักตกแรงทุกวันเลยนะครับ ในช่วงนี้ตกวันละไม่ต่ำกว่าสองรอบ โดยส่วนมากจะตกประมาณ สองถึงสาม รอบในทุกวัน เมื่อวานนี้ก็ตกหนักตกแรง ตกแรงเข้ามาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ ซึ่งนะครับคาดการณ์ฝนในวันนี้จะมากที่สุดอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ฝั่งอันดามันฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ภาพข่าวแรกที่บริเวณพื้นที่วานรนิวาสสกลนคร ได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย น้ำเอ่อล้นคันแทนาของชาวบ้าน บริเวณพื้นที่นาโคกนะครับ ขนาดนาโคกอย่างเท่านี้ นาลุ่มจะขนาดไหน พื้นที่วานรนิวาสสกลนคร แอดมินเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ รวมถึงพื้นที่ที่ยังมีความแห้งแล้งอยู่ในช่วงนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากนายต้นไม้ คนสกลระเบอ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่ จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรายงานข่าว จากเพจแจ้งข่าวชาวสารคาม ได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบาย ที่บริเวณชุมชนศรีมหาสารคามซอย หกถึงแปด ตกไม่ถึง สิบ นาที ก็มีน้ำท่วมขังรอระบาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจแจ้งข่าวชาวสารคาม นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย บริเวณตรงข้ามแมคโครวารินชำราบ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่บ่อวิน ได้เกิดฝนตกหนัก จนทำให้เกิดถนนทรุด บริเวณถนนสายวังตาผิน ตรงทางเข้าซอยบ่อบำบัดน้ำเสีย อยู่ตรงทางเข้าบริษัทคาวาซากิ ซึ่งฝนตกหนักทำให้เกิดถนนทรุด และมีรถจักรยานยนต์ขับผ่านมา ประสบอุบัติเหตุ ทำให้รถจมลงไปทั้งคัน ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจกู้ภัยปลวกแดง รวมถึงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยเมื่อวานนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน รวมถึงพื้นที่บริเวณจังหวัดศรีสะเกษ โดยเมื่อวานนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ที่บริเวณพื้นที่ อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ เป็นเหตุให้ต้นไม้ใหญ่ ล้มลงมาทับ บริเวณลานจอดรถของบริเวณโรงเรียนบ้านทุ่งพาย อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระมัดระวัง ในเรื่องของฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้ยังคงมีเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สาเหตุและปัจจัยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นด้านรับลมมรสุม ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทย ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย น่าน ตาก กำแพงเพชร และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณกาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่ยังคงแห้งแล้งอยู่ ในด้านของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงในทุกวัน เพื่อเติมน้ำให้กับแหล่งน้ำที่ยังขาดแคลนน้ำ พื้นที่ทางการเกษตรรวมถึงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และเติมน้ำให้กับบริเวณพื้นที่ที่ยังขาดแคลนน้ำอยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่งสรุปแผนการปฏิบัติการฝนหลวง ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานนี้ มีการปฏิบัติการฝนหลวงทั้งสิ้น เจ็ด หน่วยปฏิบัติการ หน่วยปฏิบัติการแรกนะคะหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตาก ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดลำปาง อำเภอแม่ทะ แม่เมาะ เกาะคา เมืองลำปาง จังหวัดตาก อำเภอวังเจ้า หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดกำแพงเพชร เมืองกำแพงเพชร คลองลาน ลานกระบือ คลองขลุง พรานกระต่าย ไทรงาม จังหวัดพิษณุโลก บางระกำ วังทอง เนินมะปราง จังหวัดพิจิตร อำเภอเมืองพิจิตร โพประทับช้าง วชิระบารมี สามงาม จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเขาค้อ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดแพร่ ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดน่าน อำเภอเมืองน่าน ท่าวังผา จังหวัดพะเยา อำเภอปง และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดน่าน หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดลพบุรี มีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก ไผ่สาลี และหนองบัว จังหวัดสระบุรีแก่งคอย มวกเหล็ก จังหวัดเพชรบูรณ์ หนองไผ่ และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกาญจนบุรี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอศรีสวัสดิ์ บ่อพลอย ห้วยกระเจา หนองปรือ เล่าขวัญ จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อู่ทอง ดอนเจดี หนองหญ้าไซ ศรีประจัน สามชุก เดิมบางนางบวช ด่านช้าง จังหวัดอุทัยธานีบ้านไร่ จังหวัดชัยนาทหันคา เนินขาม เมืองชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี พรหมบุรี จังหวัดอ่างทองโพธิ์ทอง แสวงหา สามโก้ ชัยโย และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี อ่างเก็บน้ำกระเสียว จังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสระแก้ว มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดจันทบุรี สอยดาว ฉะเชิงเทรา ท่าตะเกียบ จังหวัดสระแก้ว วังสมบูรณ์ วังน้ำเย็น คลองหาด และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำคลองสียัด จังหวัดฉะเชิงเทรา หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดชุมพร ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บางพื้นที่ของบริเวณจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร ท่าแซะ ปะทิว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อยและบางสะพาน ขอบคุณข้อมูลข่าว จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ